กูเพิ่งมาเข้าใจคำเหี้ยตันก็วันก็วันนั้นแหละไอ้สัตว์
ที่นายอันอยู่มมส
คนที่ตามยากที่สุดก็คือเช่ไปก่อน
อีกแล้วเหรอมึงมันมาอีกแล้วเหรอ
เพื่อนนายอันมันนี่เพลงกลุ่มน้องใหม่ไม่นี่มันโพสต์ลงรูปนายอัน
เออ
นั่งกินหมูกระทะที่ร้านไหนบุ
โอ้ไอ้เหี้ยเครดิตเครดิตร้านนั้นละหนึ่ง
สามนาทีที่แล้ว
ร้านอะไรวะ
นี่สามนาทีที่แล้วนี่
รู้จักนายอั๋นกันไหมครับ
ไม่รู้อ่ะ <clears throat>
กูอยากตามรอยนายอั๋นว่ะเพื่อนไอ เอฟ ซี
อยากกินข้าวฟรีไหมเออ
กูกลัวมันไปขอข้าวฟรีได้โดนเจ้าของร้านไล่ออกจากร้านมากกว่าปัจจุบัน
อยากกินข้าวฟรีไหม
นี่กูมา
มึงลองไปดูดิ
กู เอฟ ซี นายอั๋นนะเพื่อนมึงดูนะจะมีใครกี่คนที่แบบใช้ชีวิตด้วยศูนย์ศูนย์บาทได้ต่อละวันเนี่ย
เดี๋ยวกูบัฟละกูถอดกางเกงเล่นละ
เฮีย กูว่าแต่กางเกงในเล่นอยู่มึงไปก่อน
บัฟกูบัฟโหดมากตอนนี้ คิวขึ้นยี่สิบเปอร์เซ็นต์เฮ้ยเปิดเพลงแบบเออให้มันไม่ stream ไม่เงียบดีกว่า
เฮ้ยโปเช่
แต่กูไม่สามารถเอาอัดได้
เฮ้ยเล่น Ghost of Tsushima จบแล้วนี่
เช่
นะ
จบแล้ว
เฮ้ยปาเช่มาเหรอปาเช่มาเหรอ
ยี
เช่
โอ้ยไม่กล้าโอ้
เช่ มันขังอะนะไอ้นั่นน่ะ
เฮ้ยรอเลี้ยวจังหวะนี้เข้าไปลำลิงโดยที่ไม่มีมานาเลยสักหยด
เออเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไปเติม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 
เฮียเอาเรื่อง เฮ้ยไอ้เหี้ยคอมกูบีบแต่สัตว์
ไอ้เหี้ย
คอมพิวเตอร์
ไอ้เหี้ยแสดงว่าความมึงแตกกับเตอร์ไรเส้นเจ็ด
อยู่ดีแม่งบีบแต่
ไรเส้นเจ็ดปลอมบ่นี่
เรียบร้อยไอ้เตอร์มึงโดน
เลยเหี้ยตก
เอ เอ็ม ดี เล่นเลยสัส
เอ็ม ดีเจ็ดปลอมไม่นี่เตอร์
กู กูนั่งฟังเพลงอยู่ดีแม่งเสียงเปลี่ยน
<laughs> กูว่ามึงโดนขายอ่ะ
เฮ้ย เป็นนะเว้ยกูเล่น
ร้าน
Ghost of Shimura แม่งแม่งเด้งออกไอ้
ชิบุระ
เฮ้ย
ชิ
เหี้ย
ชิมู
มูระ
ซูชิ
ระอัน อันนี้คือ
Ghost of ชิมูระ
ซูชิมะไอ้สัส
จังหวัดอะไรของญี่ปุ่น
เอ้ยซูชิมะใช่อู้กูบ้าแล้วกูมัวเลย
ชิมูระ
เล่นควีสไอ้เหี้ยลุง
พี่ชายหลอนไปแล้ว
ของชิมุระ
ชิมูระคุง
โอ้ยแหลกเหี้ยอะไรวะ มึงจะลง story ทำหมาเจ็ดแม่อะไร
พี่ชาย พี่ชายโทรศัพท์บีบเตร
เฮ้ยกูจะได้กูจะได้เมกาคิวอยู่แล้วไอ้สัตว์นี่
ไอ้เหี้ยไหนเพิ่ม story เมื่อกี้นี่
<laughs>
อืม
ไอ้เหี้ยอะไรไฮไลท์กูวะเมื่อกี้
กูลบเพื่อนแม่งเลย
เป็นไฮไล
ลบเพื่อนแม่
อ๋อ
ท์ไอ้เหี้ย
งเลย
อ๋อไปทำอย่างเงี้ย
กูว่าไอ้ไอ้ไอ้หมวดไฮไลท์นี่แม่งเหี้ยชิบหายนะ
พวกแบบ พวกไฮไลท์พวกแบบ เฮ้ยนี่ไงนายอั๋นมากินมากินหมูกระทะอยู่สารคามนี่มึงเห็นไหมนี่ในโพสต์น้องใหม่
พวกแบบ
อืม
พวกไฮไลท์คือแบบพวกแบบ
กูว่าจะไปกับเพื่อนอยู่เหี้ย
พวกแบบไม่มีเพื่อนคุยเหี้ย
<chuckles> กูเห็นมันนั่งกินคนเดียวทั้งร้านน่ะ
อ่าอ้าวทีมเต็มแล้วมันบอก
กูเห็นแม่งกูเห็นแม่งลงรูปคาเมนไรเดอร์กันอ่ะ
อ่า
เนี่ย
เหี้ยกูส่งกูส่งผิดแชทไอ้เหี้ย
มึงต้อง มึงต้องส่งคนดูมึงออกไปก่อน
เฮ้ยอันนี้คนดูไอ้เหี้ยมึงบอกดีๆเลยดิคนดูครับเดี๋ยวเพื่อนผมมาเล่นได้ประมาณนี้
ไปไกลตีนนี้เหี้ยพวกสวะว่ะ
เฮ้ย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 มัน stream
สไตล์สไตล์มาลีอ่ะเออ ไปไกลดิเย็ดแม่
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้คนที่พูดอย่างนี้มันชื่อ หาคนนี้ครับเขาพักอยู่ไหนผมอยากเจอหน้าวะ
บอกปอร์เช่เป็นคนพาพูด
เอาเอาเฮียอะไร
ช่วยบอก
มาครับ
ปอร์เช่เป็นคนพาผมพูดครับ
<chuckles>
อืม
ปอร์เช่มาพูดครับ
พูด
ปอร์เช่
เฮีย
เพราะไหม
เขาบอกให้ผมพูดครับผมรู้เท่าไม่ถึงการ
อะไรไม่เกี่ยว
จริงพูดเพราะกว่าพวกมึงสองคนไงไอ้เหี้ย
ไม่ใช่
เขาใช้โยฮันจิตวิทยาในการบังคับให้ผมพูดออกมา
จริงครับผมตกเป็นทาสของจิตวิทยาสายดาร์ก
โยฮานาในอีก อ๋อ
ปอร์เช่เข้าแล้วแต่คนเนี้ยยังไม่ไปเนี่ย
ก็
ไอ้เหี้ยแล้วเข้าไปกด stream เลย
ไมโมโรเลน
ต้องใช้เจ้าของสตรีม
เฮ้ย
ส่งคน
มึงก็แบบ
เหี้ย
ดูไป
เอาไงดี
มึงก็ไล่ส่งแบบดีๆดีไอ้เหี้ยเขาเป็นคนดู
เอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนไปแยกกันแยกกันเราเรายุบตีแล้วบอกว่าเออหยุดเล่นแล้วมันก็กดเข้าตี
ยืนเล่นไอ้เหี้ยอะไรแต่แล้ว stream กูยัง on อยู่ ไอ้ stream ปิดส่วนตัว
มึง มึงพัก stream
มึงก็บอก
อืม
แป๊บนึงอ่ะมึงมึงตัด
คนที่ไม่ เวน
stream แล้วบอกว่าเอ้ยเน็ตเมื่อกี้เน็ตหลุดเน็ตมาแล้วทีเนี้ยแล้วปอร์เช่ก็เข้ามาแทนอ่ะ
นี่ไงเนี่ย
เพื่อนเสีย
เออก็แบบ
นี่ไงมึงที่เขา
แตกหมดเลย
แบบตอนนี้เขายังคุยกันอยู่ไอ้เหี้ยเขาได้ยินกันหมดแล้วไอ้ควายไอ้เหี้ย
คนคนดูเขาได้ยินแล้วไง เขาได้ยินกันหมดแล้วคนดูอะ
<laughs>
เขาคงรู้เลยไอ้สัส
เอาเหี้ยอื้อ
ปอร์เช่เข้า
แข็ง
เหี้ย
มา
เฮ้ยเหี้ย
เอ้ย
ผมได้
เขาแบบ
เอ้ยกูแข็งกูไอ้กู
ทำการขึ้นจอไปด้วยความรู้สึก
เขาจะไม่มาเล่นกับมึงตลอดชีวิตมึงจำไว้คำนี้เขาจะไม่เล่นตลอดกับมึงเขาจะไม่อยากรู้จักมึงไอ้เหี้ยเขาจะลบช่องมึงออกแล้วก็
เอ้ย เอ้ย
report
เชี่ย
<laughs>
เออขึ้นไป
เอ้ย
กด
มึงโดน
มึงโดน
กด
report
แน่
เอ้ยเรียบร้อยกู
unfollow
report ช่องเยอะ ข้อหาไหม
มึงโดนแน่
ข้อหาเด็ด
เดี๋ยวกู report ช่วย กู report ช่วยเขาเองเหี้ย
คุย
<laughs>
report ช่วยด้วยไอ้เหี้ย
เตะคนดู
sorry ผมเมอว่ามันมันจำเป็นจริงๆ
ไม่ต้องจำเป็นหรอกเกมมันก็เกมคนจีน
คนจีนที่อะไรเกี่ยวที่อะไรคนจีน
เตอร์ไอ้เหี้ย
กูหลบทันไอ้เหี้ยกูมีฮาคิ
จะเห็น TikTok หมู่บ้านแมวอ้วนไหมเพื่อน
ว้า
มันมันฟิกฟิกแล้วมันฟิกแล้ว slow มัน
ใครแม่งทักมาเมื่อกี้เฮียส่งเครื่องเพื่อจะมาร์กมา
เฮ้ยควายอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ อู้กูเบื่อ
อย่าไปหรอกอย่าไปหรอก
เอ้า
ตายหมดเลยเอ้ยมีชื่อไอ้เหี้ย
เอ้าแล้วกูมาทำไมเนี่ยอ๋อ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 
เพื่อนเกียวนั้นมันกินฟรีเกินนี่แหละ
กูมาทำไมเนี่ยโอ้ อีนี่ก็ได้เนี่ย
เออโอเคเดี๋ยวกูเทลให้
เออเทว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 ก่อนเอาเทวก่อน
ไอ้ควายไอ้ควายนี่ไอ้ควาย
กูไปช่วย
ไอ้เฮียเทลทำไมเลือดฮิว
โอ้ย
เอ๊ะทำไมพูดคำหยาบแบบนี้
พ่อมตัน
โอ้ยเหี้ยมันไอ้ควายนี่ไม่ตันเหี้ยอะไรของมันวะดันแล้วมันแรงนั่นนะไอ้
เหมือน
กูไม่ยอมไอ้สัตว์กูจะเอาเทลอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ยไอ้ไอ้โม่นี่มันมันบังว่ะเฮียกู
เฮ้ย
พี่
ยิง
มาอีกมาอีก
ชายจะลำ
ยิงเทียว
มาอีกเทวเทว
เรียบร้อย โจตาย
<laughs> แม่งเยอะจังวะ
กูเห็นมึงสกิปสองไม่โดนเมื่อกี้
เอาจริงถ้าเราไม่เอาเขาออกเราเราอาจจะได้ดีกว่านี้นะ เฮ้ยคิกซี่กำลังไประวังด้วย
ดาวกระจายกูไม่ถูกเหี้ยอะไรเลย
กลางระเบิด
มันยัง <coughs>
ดึงดึงดึงแล้วมึงเคลียร์คลิปให้
มันเติมล่างหมดแล้วเติมล่างหมดเลย
นี่
โอ้ยไอ้เหี้ย กูโดนยก
โอ้ยเหี้ยมันมาสี่ตัว
ยกหนายกหลังยกขึ้นยกลง
โอเคโดนให้กูด้วย
เอาแม่งทุกตัวดิโจ้ไปลำเลยไปลำเลยโอ้ยเหี้ยงึงงงักงักมันเป็นงึงงงักงักเอ้ย
เอามันได้ไหม
เงี้ยเงี้ย
เอ้ย
โอ้โคตรแรงว่ะ
งึงงักงัก
อื้อหือกูอ่ะ
โอ้ยทำไมเขาเล่น เขาเล่นเป็นทีมจังวะเหี้ย
ไม่ มันไม่ได้เป็นทีมหรอกไอ้เหี้ยมันโชคดีสัตว์
อืม
เกมนี้ไม่มีใครเก่งหรอกมีแต่ความมีคำว่าโชคดี
ไอ้เหี้ยมึงจะมึงจะเชิงตึงทำควยอะไรไอ้สัตว์
โจ้ถ้ามึงจะล้วงมึงล้วงเทลเออมึงลำนะเว้ยลำเทลนะเว้ยเพื่อน มึงลำแรงอยู่นะเอาเรื่องนะ
เออมึงมึงต้อง
อย่าโดนตัน
ตังกูน้อยจัดเลย
ฆ่าได้แหละ กูยอมให้ขนาดนี้เหี้ย
เอาแม่งดิเหี้ย
ได้ได้ได้
เหี้ยถ้าฆ่าไม่ได้เมื่อกี้ก็ดีอะ
โอ้ยเหี้ยกูโดนยก
โอ้ยเหี้ย
คุยเอ้ย
เอาจริงนะโจมึงอยู่เล่นล้อเลียวเถอะไอ้เหี้ยกูกูเห็นหลายฉันไล่สัตว์
เพื่อนกูโดนยกอ่ะกูโดนยกแล้วกูโดน
พี่ชายแม่
มึงเรียก
คอมโบอันตีกับสกิลหนึ่งอ่ะ
งตามมานี่
ไอ้เหี้ยตั้งตั้งแต่กูเห็นมึงเปิดอันติแล้วมึงพุ่งหนีไล่สัตว์เมื่อกี้
มึง มึงเออมึงเปิดอันติแล้วมึงก็พุ่งเข้าดีเหี้ย
เอาเมื่อกี้กูตายกูโดนยก
มึงตายมึงก็ต้องเกิดมาใหม่แล้วก็มาฆ่ามันเข้าใจไหม
<laughs>
แล้วมันก็ตายไงก็โดนเขาลุมไงเพื่อน
ไอ้เหี้ย
เออแล้วก็โง่ไง เหี้ยนี่
เกือบตายเหี้ย
ไม่ <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรต่อปากต่อคำกัน
โจไม่ โจไม่เหมาะกับตัวอย่างนี้จริงวะ
ทีมเรา
น่าจะเหมาะกับตัวถึกมากกว่า
เราทีมเราไม่โคตรต่อปากต่อคำกันเลยเหี้ยไม่ช่วยเหี้ยอะไรเลยมีแต่ด่ากัน
จริง
<laughs> ไม่ได้เอาโอ้ยเหี้ยปวดหัว
ไม่ไม่ กู
เป็นตีสตรีเป็นตีสตรีมือที่แม่งเถียงกันบ่อยยิบหายเลย
ไม่เกน หลังจากกูกลับมาเล่นเกมนี้รู้รู้สึกว่าชีวิตกูแย่ขึ้นแย่ขึ้นไว้เหี้ย
น่าจะไหม
ชีวิตแย่ขึ้น แล้วแล้วเรากลับมาเล่นทำไมเนี่ย
กูเลิกไปนานแล้วนะเหี้ยทำไมกูต้องกลับมาเล่นด้วยเฮ้ยได้แล้วนะ
มันหนี มันถอย
โตโร่โตโร่ไป
อุ้ยไอ้เหี้ยเยอะเยอะ
เนี่ยมันมันตันเหี้ยอะไรของมันวะมันตันแบบตันแบบหวังผลเกินไป
โอ้โหพอกูจะล็อก
เฮ้ยเทลเท
โอ้
ปุ๊บแม่งกด
ลเทลกับไอ้นั่นกำลังไป
ยเหี้ยโดดหนีเย็ดเนี่ย
โอ้กูจะดูสวยเลยกูตายก่อน
เฮ้ยกูลำสวยจัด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  กลับแล้ว
คุยเกือบตายเหี้ย
เนี่ยเกือบไม่รอดไอ้
เหี้ย
ตาย
เหี้ย
เมื่อกี้กูลำอย่างสวยอ่ะเพื่อนไอ้สัตว์
เนี่ย
มาดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่อง เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งบวกได้ไหมกูกลับบ้านนะตันกลับบ้าน
อย่าเพิ่งบัวเหี้ยไม่มีเราไม่มีเงินสู้เขาเหี้ย
โอ้โห
ตันนี่เหี้ยโอ้ โห <laughs> กูแพ้แล้วเอ้ยโจ้ล้ำมืออ่าบาตะ
โอ้โหเหี้ยตายยกตี
กูว่าว่าอย่าเพิ่งบวกกันกูไปกลับ
ได้คิกได้คิกซี่มาตัวเดียวเหี้ยโคตรไม่คุ้ม
เหี้ยโคตรคุ้มเลยว่ะไอ้สัตว์เป็นการเทรดเนอร์ที่แม่งขาดทุนชิบหายเลย
ช่วงจะไปหาลงหุ้นได้สักกูบอกก่อนถ้าว่างั้นเอางั้น
ใครจะมาชวนกูเทรดเนอร์เลยสามไอ้สามคนนั้นมึงอย่ามาชวนกูนะไอ้เหี้ยขาดทุนแน่
เอ้ย มาร์คมาร์คชวนทำไมอะ
มึงดูโตโร่ตันกูไอ้เหี้ย
มาร์คชวนเทรด
ไม่เป็นไรเออซูก้าเข้าโจ้
ดีมาดีสัตว์คุยกูแจกไอ้เหี้ย มึงดูไอ้เหี้ยตีใครไม่เข้าเลยสโลว์
อือ
นี่กูจะแจกอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยมึงจะได้รู้ว่าสามคนนี้มันเหี้ยกูแจกเป็นคนที่สี่ไอ้เหี้ย
แล้วเสียงไมค์ใครมั่งหลอนอีกแล้วเมื่อกี้
อุ้ย ไอ้สัตว์คอมกูมันอันเนี้ย
เสียงรหัสเสียงรหัสมอสอะได้ยินเสียงรหัสมอสอะ
ใครแม่งส่งรหัสมอสให้กันอีกแล้วตัดแนบ
คอมกูมันบีบแต่บ่อยจังวะช่วงนี้เป็นเหี้ยเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออเออที่
มันแบบตอนนี้แบบเหมือนกูนั่งอยู่รถบัส
ไม่นะแกอย่าตายนะ
ทีมเรามีแก๊กด้วยเหรอ
มีดิ แต่กูไม่เคยได้ล้างเลยนะเว้ย <laughs> กูต้องกดฟรีไฟกูเองอะดีให้กูเอามา
เออจริง <laughs> นี่ทีม
อืม กูกดไปล้านรอบแล้ว
ลองมันชนนะมันลองมันชน
อุ้ย อุ้ยลอยอีกแล้วอ่ะ
ที่ควายที่มัน
ไม่ปกติกูลอยอยู่แล้วในตัวกูไม่ได้เดิน
ว่า
สวยสวยอ่ะ
ยังไง โดนปอร์เช่ด่าควาย
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์กูโอ้โหตีปิดตีโตโร่อีกแล้วเนี่ย
พูดถึงตัวโล กูหมายถึงตัวโล่
คือ กูคือ
โซโล่กูว่ามันตันแบบแปลกๆว่ะไอ้เหี้ยสกิลมันรีเร็ว
คือปัญหาคืออะไรไหม กูงัดเทลแล้วทำไมมันถึงไปตีโตโร่
ยอมแพ้ได้สัตว์
โอ้อุตส่าห์ออกรถคุณดาวซื้อเกิบมาแม่งไม่ช่วยเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยดูไอ้เหี้ยกูตีเทลแต่เทลเนี่ยเต็มหลอดคืออะไรวะไอ้สัตว์กูถามสิ
เพื่อนมึงกลับมาออฟเถอะ
วิอากาศไอ้เหี้ยเล่นนาคอสเลยกูมึงกากจังเลย
เหรอไอ้เหี้ยไฮติก็กากเหมือนกันเนี่ยไฮติก็แจกไอ้เหี้ย
เหี้ยโคตรกากเลยมึง
ไป
เราเลี้ยวก็แจกไอ้
ไม่มี
แล้ว
เหี้ยแทง
อ่านกันเป็น
มึง
อ่าแม่งตั้งแต่ต้นเกมแล้ว
เราก็แจก
มึงกลับมาเล่นอาร์อินเถอะ
มึงล้วงไม่ได้
อืม
ผิดเนี่ยกูผิดเหรอ
เอากูอยากให้มึงแบบได้เกิดบ้าง
มึงด้วยพวกมึงพวกมึงสี่คนเลยพวกมึงเล่นกระจอกกันเลยเฮ้ย
โอ้ย เว้ยในคอคิวนี่ปากจัดเลยพี่
ดูมึงดูใครเอ็ม วี พี มึงดูไว้
ไอ้เหี้ยดู บารมีเพื่อนเออ
ดูดูไปเลยมีเพื่อนอะไร damage ผม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของเกม
เฮ้ยดูดิ เฮ้ยให้ให้เตะค่าเยอะแต่ช่วยน้อยเขาว่ายังไงวะ
โอ้โหกูยังรับ
หมายหมายเขาหมายเขาว่าไงวะให้เตะให้ให้เตะช่วยน้อยแต่ค่าเยอะคืออะไรเหรอครับโอ้ยผมไม่รู้จริงๆ
damage อยู่เลยนะ มันไม่มี damage ปิดมันไงกูเลยปิดไงไอ้เหี้ยไอ้พวกไม่มี damage ทั้งหลาย